สวัสดีค่ะวันนี้จะมาขายต้นไม้เนาะ มานำเสนอนะ ต้นไม้ต้นนี้มีชื่อว่า ตีนตักว่านตีนตะขาบ บันไดเศรษฐีบันไดสวรรค์นะคะ อันนี้ขนาดกระถาง6 นิ้ว ขนาดนี้35 บาทนะคะกระถางนี้3 กระถาง100 บาทไปเลยค่าจัดส่ง50 บาทนะคะ ใครสนใจทักนะคะ มีขนาดกระถาง6 นิ้วอยู่4 5 กระถาง4 กระถาง5 กระถางมีขนาดกระถาง8 นิ้วอยู่3 กระถาง ขนาดกระถาง8 นิ้วก็50 บาทนะคะ <coughs> เลี้ยงง่ายมากเนาะ อันนี้50 บาทกระถาง8 นิ้ว นะคะค่าจัดส่งก็50 บาทนะคะ อันนี้ขนาดกระถาง สวยมากอันนี้ขนาดกระถาง6 นิ้วนะ35 3 กระถาง100 บาท รวมส่ง150 บาทนะคะ สนใจทักนะคะ